When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence, I'll be.
ในที่สุดก็ได้มาครับ ไม้พรตศักดิ์สิทธิ์ของนักบวชครับ เวลาเปิดแบบไม่คาดหวังแล้วมันจะได้ครับ เวลาเปิดแบบคาดหวังไม่ได้สักทีครับ ก็ไม่รอช้ามาทำเป็นเฮดบวกกันเลยครับ ก่อนเพชรเหลือครับ ไปสุ่มก่อนครับ สุ่มให้หมดเพชรเลยครับ ไหนๆได้300เพชรแล้วครับ อีเวนต์นี้ 150,000 ทองครับ โอ้ สุ่มครั้งนี้คุ้มครับ มาทำเป็นจี้เฮดบวกกันเลย เพื่อรับอีก200เพชรเป็น300เพชรครับ เอาจี้ B ใส่ไปเลย ขี้งกครับ ใช้จี้ B เข้าไป ไม่ติดสักอัน เอาใหม่ครับ จี้ B ใหม่ครับ มันต้องติดสักอันนึงอ๋อติดแล้วครับ สุดยอดครับ ไม่ติด โอ้ ติดอันเดียวครับ 5 อัน ต้องใช้จี้ B ก่อนไว้ครับ ประหยัดไว้ครับ เพื่ออีเวนต์ข้างหน้า 2 3 ติดครับ 4 5 อัน 5 ไม่ติดครับ เอา GA บวกใส่ไปแล้วกันครับ เพื่อจะได้ติดแน่นอน เรียบร้อยครับ แล้วก็ทำเป็นบวก7เอาจี้กากๆยัดใส่เข้าไปก่อนครับ เรียบร้อยครับ บวก7ครับ แล้วก็ทำเป็นจี้ H บวกครับ เพื่อรับอีก200เพชร กดไป เรียบร้อยครับ อีเวนต์นี้จบแล้วครับ ในที่สุดก็ปิดอีเวนต์ได้ครับ แล้วก็ไปรับทองอีก 150,000 ทองครับ เรียบร้อยครับ มีกุญแจอีก5ดอกสุ่มเล่น รับเพชร300เพชรครับ จากการสะสมการ์ด แล้วก็รอรับเพชรจากอีเวนต์นี้300เพชรก็เป็น629เพชรครับ ในอีเวนต์หน้าที่ผมจะมีเล่นอีเวนต์ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ